โอ้ ปลาขนมไปแจกกันเลย เผาหน่อไม้ ไม้ไผ่ เพิ่นเผาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ควันกรุ๊บอยู่
ทำเอาไปลองมาเหรอ
ไม่ได้ดอง เขาก็เอาไว้เกาะหัวบ่ แม่นแล้ว
เนี่ยเหรอ ผัวเมียนะ เดี๋ยวให้ผมขึ้นงานใหม่
งานอะไร
รับเหมาก่อสร้าง
อ๋อ รับก่อสร้างมา
ก็ไปพูดง่ายๆ ไปเป็นลูกน้องผมอะ ก็เขาอยาก
ไม่ได้งานเลย
ใช่ เขาหางานอยู่
ยังไม่ได้งาน หางานทำยังไม่ได้เลย
โอ้ หางานตะกี้ผู้ยังบ่ได้อยู่
เออ
ยังบ่ได้มีผู้ไปบ่
ยังบ่มีผู้ไปแล้ว ไปบ่ได้งานนี่ เจ้าหางานอยู่
โอ้
ไปถึงก็ทำงานเลย
พาสปอร์ตออก
ไปกับผมอะ
ออกแล้วพาสปอร์ต แต่งานยังบ่ได้
ก็ผมโทรมาบอก
คนหาหน่อ
หาหน่อไม้
ไม้ไผ่
ไป ไป พี่น้องลงไป พาปลาเพิ่นลงไปปล่อยปลา ไปต่อพี่น้อง
เขาจะไปทำงานกับผมไหม ได้ถ่ายไว้ป่ะ
ถ่าย ถ่ายครับ ได้ก็ยัง
ก่อน
ก็มีทางอยู่เนาะ คือสิบ่ได้ย่างไกลไปตอนใดมานี่
แม่เถียงเราก็ดิ
เมื่อก่อนนี่เราพากันย่างไปทางนั้นเนาะ มันได้ไกล
จอดไว้ตรงไอ้เป่าลาวอยู่ก็ได้
เออ จอดตรงนี้แหละ เดินเข้าไป
พุ่นเนาะเถียง
บ่ พุ้น พุ้นข้างนั้น
ลุ่มบ่
แม่น ลุ่มพุ้น
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นู่น
โอ้ มาลาวจัดลัดแหละ มาลาวสิบอก
เข้าใจนะ ถ่ายครับ ตอนรถเราเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
วิวจะสวยไง
เออ เขาลัดเอาวิว
นี่เราก็มาถูกทาง
ป้า เราได้ฟืนเมือมานี่เนาะ ฟืนมาไว้ใส่คนเนี่ย
ลาวเขาบอกทาง
พอลาวยืนถ่า บอกทางยันไปบ่ถึงเนาะ โอ้ ทุกคนเลย เส้นทาง <laughs> ขลุขรุขระ
คนบ่ปะ โอ้ คน
มันต้อง
จอดไว้นี่ไหมป๋า
โอ้โห ผมขี้เกียจ
อ๋อ จะเอาไปถึงโน่นเลยเหรอ สายลุยดีทุกคนเลย
พ้นเหรอพ้นเหรอ
พ่นพ่นกระจกพ่นเนี้ยเนาะ
โอ้ขับรถขนาดนี้พ้นก็ ไปทำใบกี่3 ปี
ทางนี่สุดยอดเลยทาง ถ้าฝนตกหรือขึ้นมายากแล้วนี่
แม่นเลยแหละ
เนาะ ต้องขึ้นมาก่อนฝนนะป่าเฮ้ย
โอ้โหฝนสิมาตอนใด
แม่น
<laughs> ลงไปก็คือบ่เฮิง
บ่ฮู้ว่าฝนสิมาตอนใด
คือสิบ่เฮิงไปแรงเนาะไปปล่อยปลา
แล้วเขาจะให้เข้า
แม่น
ไปอย่างนี้ดีกว่า
ไปทางนี้ก็ได้ กว้างกว่า
ไม่อย่างนี้มันเวลาเรากลับรถ
ถ้ากลับรถกันยะ
เนี่ย
นี่เถียงเขาเนาะ
เพียงก็
แน่
โอ้ยวันนั้น <laughs> ล่อเดินจะไกล
อืม น่าอยู่
แต่อย่างว่าเนาะเราจะไอ้นั่นมาช่วยเขาดำนา ถ้ามาทางนี้ก็ต้องได้เดินลงแล้วก็เดินกลับขึ้นมาหารถอีก
อืม อันนี้บ่ได้ย่างมานี่
หมดแล้วทุกคนเลยบ่ได้ย่างซ้ำเนาะ
ป่ามาเรื่อยรู้จักทางแล้วบัดนี้
แม่
มาถึงเลย
โอ้ มันนอนไกวห้างเลยเนี่ย
<laughs>
ทางอย่างนี้
โอ้ดู
โอ้โห
ใกล้ๆนี้ทุกคนเลย
เออ ตอนนั้นย่างขึ้นมาแต่ทางน่ะ
วนออกทางนี้ก็ได้อีก
เออบนนอกนี่ก็ฮอดนั่นดีเนาะฮอดวัดน่ะเนาะ
แม่นแต่อาจจะติดนั่นนี่เขาเนาะ
ไปลงบัดนี้มาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
จอดเพียงให้เพียงท้องขาวบ่ได้ว่าแม่นกินท้องบ่แล้ววะ
หึ บ่ว่าเนาะ <laughs> พี่น้อง ซื้อปลา ปลาเพิ่นซื้อปลามาเดี๋ยวเพิ่นสิปล่อยปลาอยู่นา ที่เพิ่นได้เข้ามาเรื่อยๆแต่เนาะเพิ่นเข้ามาปล่อยปลาพี่น้องเพิ่นซื้อมาปล่อยไว้ ปล่อยนำครอบครัวที่เพิ่นได้มาเยี่ยมมาแวตอนนั้นน่ะเนาะ นา ปลาสาวแก้วพี่น้อง สาวเนาะ นี่น้องพี่น้องนะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเนาะมาฮอดแล้วจ้ะ
น้ำมันยังบ่อยากใสไปเลยเนาะ
ตอนนั้นย่างอ้อมโพน
อ๋อ
โอ้ เอา
คุ้มแรงบ่เนี่ย คุ้มแรง
นี่ขุดอะไรอ่ะ
คุณปวก คุณปวกใช่
ปวกปลาบ่
โอ้ขุดปวกให้ปลา
จ้าเดี๋ยวเขา
โอ้เอาขุดหน่อยเถอะในปลาปวกยังลายดีสิ
เอาไปให้ที่ไหนกิน เอาไปให้ที่ไหนกิน
อ๋อเอากอยนี่บ่ บ่ได้เอาห้ำบ่ได้เอาหัวหารบ่เอาปวก
เอา หั่นให้กิน
โอเคมาสินับให้ เอาลง
น้องเพิ่นก็ฉลาดเว้านะทุกคนเลย
นี่ใช่ลูก น้องปองน้องเด้อลูก
ปลาให้บ้านหน้านักจ้ะ เอาคือปลาซิวแท้นี่
โอ้ยมีแต่ปลาซิว
น้องพ่อก็จะอย่าลงมาเด้อลูกเด้อ
โอ้มันมาหักบ่
เอา
ถ้าทางสิรับน้ำหนักบ่ได้เลย
บ่ลืมเลยบ่
เออ
ฮะ
เอาลงมาตก
เอาใครเอาอะไรลงมา
ไหนปลา
มีแต่ปลาซิวได้นี่
ปลาใหญ่คือว่าถูกไหม
โอ้
เนาะ
ปลายังน้อยอยู่ในเนี่ยปลาบ่แม่นปลาซิว
ปลาหาค่อยๆ
ปลานี่แหละ
เฮ้ยปลาเดียวกันเลยนี่นี่ไง
ปลาหยังจ้ะ
ปลา เขาเรียกปลาอย่างเนาะบ่า
ปลาหัวใหญ่นะ
แม่นแม่น
ปลา
ปลาหัว
ปลา
กินแลบ
ม่วม
เก็ดแรก
ปลากลางลายน่ะ
โอ้มวม
หรือว่าปลาขาวมันบ่อันเดียวกันบ่
อันนี้เด้อ พอได้บ่จะมี
ปลาขาวมันต่างหากเนาะ นะไปสิเป็นคนปล่อย
งั้นใครคนปล่อย
ออกมาก็ได้เอง
พี่ไงคนปล่อย
นะ
อืม
ปลา
มาสิ
แล้วก็ปล่อยปลา
ปลาปล่อยปลา
ปล่อยน้ำกันที่กับชาวหลายอ่ะ
ไอเด็กคุณปูมาเร็ว
ไทยสิสด
เด็กคนปู ไปสด
ไฟสด
ยันไทยสด
ไฟยังแห้งอยู่บ่
ไป นี่น้องนี่
โอ้บ่อยากคิดได้ฮะ
ดำหน้าไปเมื่อยกับไฟยังแห้งอยู่เนาะ
จบฮะ
เอามือใดกับเพียเพีย
ว่าแล้วเราปั๊มรถไถเนาะทุกคน
เบิ่งปลาจริง
เก่งได้สบาย
ปล่อยในใดสิลงไปปล่อยกันอยู่กลางหนองบ่
โอ้ ปล่อยกลางหนองมันต้องใส่ชุด อะไรเป็นนี่ไง
ใส่ชุดบิกินี่
ต้องมีเรือ
ค่อยมัดเน่นได้ค่อยมัดพายมากี่นี่
ยาง
เอ้ปลาใหญ่บ่มาใกล้เลยเนาะ
เนียมน้องเด้ อย่าลงมาเด้อยันแขกจับเด้อ
สงกรานต์ก็ใหญ่แล้วปลาเนี่ย
พอดีปลามาชุดนี้กินเนาะ
แม่น
มันปล่อยเป็นไง โอ้หลายอยู่แต่ปลามันน้อยเนาะ
น้องธรรมชาติสินะน้องอันน้ำลงได้อยู่บ่
บ่มี
มา
น้ำทางคือสิลงบ่ได้เนาะ
เราปล่อยให้คู่กัน
แต่ว่าใหญ่ไว้อยู่น้องกว้างเนาะ
ปลาจะปล่อยกับป่าพ่อตัว
คือสิมีตมไอ้นั่นแหละ ถ้ามีแต่ยีนพื้นมันบ่ใหญ่แต่มีอยู่ได้ตัวซ้ำปูมือไปน่ะ
เจาะรถนะ
เฮ้ย อืม
แล้วจำไว้ด้วยนะเราปล่อยสีไหนโตขึ้นไปเราจะได้ถูกไง
เออแม่น
ปล่อยเอาโชคกับลาภ
<laughs> ได้กินนะ
ปล่อยเอาลาบมาซื้ออยู่
ไม่ปล่อยเอาโชคก่อนแล้วลาภตามทีหลังไง
แล้วก็ลาบทีหลัง
ลาก่อน
ต้องเข้าใจ
ลาบตรง
<laughs>
ลาบมันจะ
ไม่
มันโตก่อน
ก้อย
ผมว่าถ้ามาปล่อยอย่างนี้นะสงสัยจะได้แต่ลาบมากพี่ตอง
ค่อยละ
เนี่ย ตัวละอะไร10,000
อันนี้ล่ะ
บ่แม่นตัวที่ปลาเป็นบ่วงที่บ่มีถ้วยบ่
ตัว ตัว
ก็ถามเขาแหละเอาเป็นตัวเท่าไหร่เขาบอกตัว
ตัวละพัน
ว่าดอกตัว 10,000
ตัว 10,000
10,000 แต่เวลานั้นเขาตักเป็นถ้วยให้
อ๋อน่าสิเป็นถ้วยละ10,000เนาะมันตัวละ10,000นี่บ่ว่าติ
อ๋อ
แต่ตัวละพันเขาก็สิว่าอยู่เด้
หรือถ้วยละ 10,000
อืม
บ่ได้ตัวละพันนี่นะ
อ่ะ
ตัว2,000
เพราะว่าเคยซื้อน้อยๆก็แพง
จับดิ
เอาปล่อยน้ำกัน
ปล่อยปลา
หลายเนาะหลาย
เบิดทุงนี่เท่าไรก็ปลา
300,000
300,000ถุงละ 150,000
ถุงละ150,000บ่
สองถุง
นะแกปล่อยด้วยกัน
ปล่อยด้วยกัน
ถุงละ150,000หรือถุงละ 300,000
ยับออกมากัน
ถุงละ 150,000
ถุงละ 150,000
ก็ได้หลายอยู่เลยเนาะ
เบิ่งกันพี่น้องเลย เบิ่ง
ใหญ่ไว้บัดนี้มาบัดนี้
มื้อนี้ปล่อยเอาโชคเนาะมามื้อหน้า
วันนี้ปล่อยเอาโชคเอาลาภ
เอาลาภ
มาหน้าเอาลาภ
นี่ปล่อยเอาโชคไง เดี๋ยวหน้าก็ลาภ
พอดีปลามาเที่ยวหน้า ปลามาเที่ยวหน้าแล้วบ่บุกเลยน้อง
นู่นด้วยอีกตัววิ่งไปหาขนปูนู่น ไปหาลูกปูแล้ว
โอ้ หลายเลยปลา
ตาข่อยว่าปลาซิว
แล้วมีอะไร
บ่แม่น
ฮะ
ไม่มี
เอาหมากินขนมแล้ว
บ่แม่นปลา
อะไรมาถึงกินขนมก่อนเลย
หนองนี่มันหนองปลานะ มันใหญ่
แต่ผม
หน้านี่นอน
เคยมาเดินแบบนี้
ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนบ่
นอนตลอด
นอนตลอดเลย แม่เรานอน เราบ่ได้สู่ขึ้นบ้านหรอก
เนาะ
เห็นแต่นอนอยู่ได้อากาศดีเนาะ
มันก็ส่ำบ้านเนี่ยเนาะ บ่ได้ไกล
ใกล้นึงนะทุกคน
แต่เฮามามื้อนั้นไกลมื้อน่ะ โอ้ ย่างมาสุด
โอ้ ก็นี่ดอกไม้เยอะแยะ
แบกมังม่วงลูกละ 10 โล
ย่างยากใหญ่เลยติ
แบกมังม่วงมาฝากสลายนะ ลูกละ 10 โล ขายเป็นเทพเลย
บ่ได้มีเป็ดมีไก่บ่จะไปได้
มันที่แม่ฮุบขึ้นบ้านว่างมันช่วง
บรรยากาศที่ของเพิ่น นอนตลอดฟ้าตลอดฝนตลอดแล้งเลย
ดิบปุ้ยเลย
ก้อนปวก
หนักได้ก็เลยจุ่มเนาะ
เขาก็ดำเสร็จแล้วนะ เฮ้ย แพ้กินข้าวแล้ว แพ้กินข้าวอ่ะ
กิน
กินเนาะ
บ่
อ๋อ ไม่กินข้าวเหรอ
ตัวใดกินข้าวเขาบ่เลี้ยงนะ
บรรยากาศที่ท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย นาสาวบุญหลายเพิ่นพาปลาตองเพิ่นมาปล่อยปลาเนาะ เพิ่นเอาปลามาปล่อยไว้สองถุงใหญ่พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนลุงใหญ่ก็พาปลาเพิ่นมาทุ่งนานี่แหละ มาดำไฮ่ดำนา แล้วก็มาเอาของต้อนของฝากมาให้น้องๆเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นก็แล้วแหละ ปลาก็เลยซื้อปลามาปล่อยหนองนี่ไว้ สงสัยปลาเพิ่นสิกลับมานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบใจเด้อ FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องลุงใหญ่ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้องเนาะ ไปพบกันกับคลิปหน้า หรือว่าคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้เตรียมหยังเลย
ยังบ่ได้หยัง
ปูบ่ได้ปูจ้ะ
ไป เราไป ปลาเพิ่นสิกลับ
กลับก็เด้อบัดนี้เด้อ กลับจะได้สลาย
โดย
ไปไวมาไวพุ่นนี่
ไปไวมาไว
<laughs> มาปล่อยปลาแล้วก็กลับเลย
มาปล่อยปลาเนาะ
เพราะว่าปลาเพิ่น
ตั้งใจมาปล่อยปลา
เพราะว่าปลาเพิ่นก็สิฟ้าวกลับ
ฮะ
เขาแกะเอง
แกะเองเขา
ไปไหนอะ
ดำนา
ดำนายังไม่เสร็จอีก
แซ่บบ่อีหล่ะ หึ แซ่บบ่
แกกินปุยๆ อยู่ติ
บอกให้ดำนาไว
เมือนำกันนี่
เมือนำกันนี่ได้ไป
พี่รถเมือนำ
เมือเลยบ่
ไปครับ
ไปไหนต่อ
ครับ
ขอบใจเด้อ
โอ้ ไปคาดนาเลยสาหร่ายเพิ่น
พี่ต้องไม่ไปคาดนาช่วยเขาก่อน
ฮะ
ไปคาดนาช่วยเขาก่อน
จะกลับประเทศไทย
<laughs> ปลารีบๆ อยู่ ไปกลับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ปลาเพิ่นก็สิเดินทางกลับประเทศไทยมื้อนี้เนาะ ขอให้ปลาเพิ่นเดินทางปลอดภัย อันนี้
ปลาเพิ่นมานี่แล้วก็เดินทางกลับบ้านเลย
เออ ไป ขึ้นไหมลูก เขาจะกลับบ้าน
เขานั่งได้นะ โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน ไว้พบกัน
กลับบ้าน
นี้เขาเลี้ยงปลาสบายดีเนี่ยนะ
โดย เอาน้องมานำมาหน่อยติ เจ้าเป็นผู้เอาน้อง
โดย
แล้วดำไฮ่ดำนา
ยัง
เอื้อยไปดำ
เอื้อยกับแม่เอื้อยนี่แหละ
อันนี้นั่นลูกไผแล้ว ลูกน้องครีมบ่ แม่นบ่
แม่น
อ๋อ เจ้าเป็นผู้เอา อ๋อ งัวไผเลี้ยงมานี่นะ
แม่
แม่
แม่ นางเนี่ย
อ๋อ เพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่นี่
โดย
โดย เจ้าละเมือเอา
ตลาดแลง
กับแม่ตู้
บ่เลิกเลย โดย ตลาดแลง
อ๋อ
บางมื้อก็เอามาเลี้ยงงัวนำแม่
แล้วบางมื้อก็เอามานำ แม่เพิ่นยังดำนาบ่แล้วเนาะ
ยัง
เอ้า แม่เมย์ไปนอนบ้านเหรอ
ไป
เที่ยวเอา
เฮ้ย
ค่ำแล้วเพิ่นขึ้น
ค่ำแล้วเพิ่นขึ้นมา
มันไม่เห็นมีรถไป
อ๋อ ไปได้บ่ป่า
ไปได้บ่นาง ออกฮอดใช้ทางนี่นะ
ออกฮอดวัดเลย
ออกฮอดวัด
เอ๊ะ เราจะฮู้อยู่
อ๋อ เราเที่ยว เคยเที่ยวอยู่
ป่าตกใจ
ตกใจเลยเนาะ
ไม่ มันไม่มีรอยรถ
เออ
ไม่ค่อยมีคนมา แล้วระวังติดลมนะป่า
โอ้ย เสียเวลาเลยเนาะ
ทางนี้เป็นหลุมอะ
โอ้โห
เบียดเบียดไปทางขี้โคลนนี่ดีกว่า
โอ้ย
เรียบร้อย
อย่าเรียบร้อยนะ อย่านะ
ลงก่อนบ่
เอา
ฮะ เดี๋ยวลงก่อนนะ ไปลงไง
ไปไปไป ติดแล้วพี่น้องเอ้ย ติด โอ้ย รถป่าติดเลย เอาไงป่า ขึ้นยมเหรอ
กำลังเดินทางกลับมาเส้นทางใหม่
ขึ้นยมตัวนี้เนาะ อ่ะ โอ้ ขึ้นขยม ขึ้นขยม
ยังน่ะ
ขึ้นขยม
ขึ้นขยม
นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สวยเด้อบาดนี่ รถป่าเพิ่นติดโคลน
แม่ขี่รถย้อนมาที่เนี่ย รถติดไปไหนไม่ได้เลย
ติดอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย อยากไวมันแฮงซ่า ป่าเพิ่นจะพากลับ แต่มาทางใหม่ ตอนลงข้างนั่นน่ะ มาทางนี้ มาว่ามันสิง่าย ว่ามันสิไปทางลัด มารถติดบาดนี้
ว่าบ่อยากกลับทางเก่าอะเนาะ ทางเก่ามันบ่อยากงามปานใดว่ะ เห็นทางนี้คือช่วงสิง่ายกว่า
ติดเลยเนาะ
มาบัดใกล้สิฮอดบ้านแล้ว
โอ้
มาติดตมอยู่นี่เนาะ
มาทางนี้
จับเลย
มีตมแต่จุดเดียวนี่ทุกคน
ถ้าวิดนี่ก็ได้
ทางนั้นก็แม่นโล่งเลยเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้บาดนี่ ติดอยู่ทาง บ่มีคนซ้ำเนี่ย รถติดพี่น้องเอ้ย ป่าเพิ่นแฮงฟ้าวจะกลับอยู่ จังใด ติดต่อหาคนมาซอยแหละพี่น้องเอ้ย ติดต่อเลย เออ มาทำบุญบัดรถติดพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาไหมลูก มันอยู่ห่ม ฮะ ไป นี่แคมป์อ่ะ ขึ้นวะ จับดีๆ จับดีๆ เสียลุงพาตบอีก <laughs> ไปห่มหมดลูก เจ้า ได้เสียมก็ได้อยู่ได้เนี่ย บอกเล่าเสียบมากนะ เอาเสียบคุดทางหน้านี่ออกได้อยู่
เอามือจกเอา
โอ้
กินก็แก้วก็แก้ว วางแผน
ถ่วงเวลาไว้เนาะ
ถ่วงเวลาไว้คำแล้วป้าต้องเปลี่ยนใจ
ปองถ่วงเวลาไว้แล้ว
บ่หยอกน้องเพิ่นทุกคนเลย น้องมันก็เห็นรถเที่ยวอยู่เด้เนาะ
เลย
เพราะว่าน้องเห็นรถเที่ยวตั้งแต่มันฝนบ่ตกพุ่นนะ
ป้าก็ว่าอยู่ ทำไมไม่มีรอยล้อเลยวะ ไม่มีรอยล้อไปเลย
นี่แหละการเดินทาง
มีรถปลาเดิมพันคนคันแรกเลย ติดทุกคนเลยไปบ่รอด
ล่มเลยพี่น้องเอ้ย คือไผ
เอาไม้ลงเลย เอาไม้มาลงเลย
โอ้ถอยขึ้นได้ เอาจากไหนปะ ถอยแล้ว มันบ่ติดนี่บ่ หรือว่าถอยทางเก่าปะ เออถอยดีกว่าถอยดีกว่า หมอห้องก็ได้ถอยบ่กลับพู เด้อ
จังได้จังมาแบบ โอ้ยเบิ่งว่า
โอ้พี่น้องเอ้ยลมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ถอยถอยขึ้นถอยขึ้น ควบคุมอีกแล้ว
ไปได้ไหม รถติดอีกได้
เนาะ คลองเลยพี่น้อง
งั้นสิ
ซื้อเลยป้า โอ้ไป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 เลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อ ผมบอกขอบใจหลายๆ เราตกตมเลย
ใจแล้วอะไรเนาะ
ขอบใจขอบใจ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยคนมาจากไวแห่งซ่า เอาน้องมา
ไปกลับทางเก่าบัดนี้เนาะ
จากไวแห่งซ่าเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิบ่ตกปานนั้นบ่
ยังไคอยู่ได้มื้อนี้ มีแดดออกแน่เนาะเบิ่งทางเพิ่นแน่ เดินไหนจังว่าบ่ปะ อ๋อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยทาง
รับได้เนาะทางเด็ดแคบแน่
เฮาบ่เคยไปเนาะ
ว่าน้ำโซน้ำทาง
น้ำซอน้ำทางลงไปบ่นะ
เป็นห้องเป็นนั่นวัดเป็นหลุมวัด
เขาก็สุกขึ้น บัดแฮงบ่มีคนบาดนี้ กลับทางเก่าพี่น้องเอ้ย
ทางเก่าสรุป
นี่เด้อเพิ่นว่าอยากไวแห่งซ่า <laughs> อยากไวแห่งซ่าพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ไปกลับทางเก่าอีก มาลูกไว้
ไป
ไปไปขึ้น <laughs> น้องเพิ่นว่าทางนี่รถไปอยู่นะ
ไปก็อาจจะเป็นรถไถหรือว่ารถที่ว่า
ไปคลายขึ้นคลายขึ้น
มันสูงเนาะ
คลายขึ้นลูกคลายขึ้น
ไปขึ้นขึ้น จ้าเอ
กลับทางเก่ากลับทางเก่า
สรุปก็ได้กลับทางเก่าเนาะป่ะ
กลับทางเก่าเดี๋ยวเดี๋ยว ไป
ไป ว่าจะได้มาทางใหม่สบายว่าสัน
ยังไวมันยังซ่าพี่น้องเอ
มีจุดเดีย้วทุกคนเลยที่ว่าปุ๊บ
ย เป็นยังดีแต่ว่าขึ้นไวเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องคำว่าไปทางไกลบ้านคนแน่โว้ยแล้ว
บ่แห้งเนาะ
ยังพอให้คนมานำกับบ่หลายไปไหน ใช่ใช่
นึกถึงกัน